ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA22 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาพิเศษอีก รับซื้อขาย ID ROV Free Fire FIFA Online 4 by @flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ID 100%หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม วิสาเกมมิ่งบริการจำหน่ายบัตร PSN มีทั้งบัตรเงินสด PlayStation Store และบัตร PlayStation Plus ถูกกว่าเติมเอง การันตีปลอดภัยผู้ใช้บริการกว่า 100,000 คน ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม eFootball 2022 นะครับผมบน PS5 นะครับผมนะ ก็ที่เพิ่งเปิดมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วในที่สุดนะครับผมก็มีระบบเติมเงินเข้ามาแล้วครับผมก็ทำการเติมเรียบร้อยแล้วนะครับผม 12,000 เหรียญ eFootball นะ มันเรียกว่า eFootball Coins ก็คือมันคือเหรียญ eFootball นั่นแหละอุ้ยต้องบอกว่าค่าเติมของภาคนี้โคตรแพงเลยครับ ผมเติมไป 3,700 บาทได้มาแค่ 12,000 เองภาคที่แล้ว 2,000 กว่าบาทเองครับได้มา 12,000 ภาคนี้คือเกือบ 4,000 น่ะ ได้มันถึงได้มา 12,000 ครับโหจุกๆเลยครับภาคนี้ครับผมนะ โอเค ก็มีแพ็คนักเตะมาให้เปิดแล้วครับในที่สุดนะ ก็มีมาด้วยกัน 4 ชุดนะครับผมก็จะมีอเมริกันลีกอันนี้ของ US ของสหรัฐหรือเปล่า อันนี้ลีกสหรัฐ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นลีกญี่ปุ่น J League ใช่ไหมสองอันนี้ครับ แล้วก็อันนี้มัน nominating contract คือฟรีเหรอ อันนี้คือฟรีป่ะ เหมือนจะฟรีนะ มีนักเตะไทยไหมไม่ยูกิชิปะ ไม่มีเหรอ อันนี้เหมือนจะฟรีนะครับ อันนี้เหมือนจะฟรีนะสองอันนี้ เหมือนจะหยิบได้ฟรี อ่ะเดี๋ยวลองหยิบสองอันนี้หน่อย อ่ะเดี๋ยวพูดให้หมดก่อน แล้วก็มีนี่ครับผมบอล อันนี้น่าจะเทียบกับ ถ้าเทียบกับ PES น่าจะเป็นบอลชมพูนะ Legendary ครับ เป็นตำนานครับผม เป็นบอลนะบอลชมพูหรือบอลทองไม่แน่ใจหรือบอลทองวะ แต่พื้นหลังเป็นชมพูนะ <laughs> เอ้ยชมพูต้อง Iconic Moment ดิ Legendary มันคือบอลทองใช่ไหม ส่วนอันนี้เป็นMagic Moment Star อันนี้มันก็ไม่ใช่ Player of the Week ด้วยนะ อันนี้มันก็เหมือนเป็นแบบ คือเหมือนคอนเซปต์มันก็ค่อนข้างใหม่ครับหลายอย่าง แต่ว่าอันนี้เราเปิดได้ 3 ครั้ง เปิดได้แค่ 3 ครั้งครับ แล้วก็มีนักเตะให้ 10 ตัว โอเค เดี๋ยวเราลองไปรับไอ้นี่ก่อน น่าจะฟรีนะผมว่า ฟรีหรือเปล่า หรือต้องไปเล่น อ๋อ ผมต้องมีไอ้ดาวข้างบน ผมต้องมีดาวข้างบนเพื่อเอามาแลกก็ตาม rate นักเตะครับ ผมก็แลกได้แค่2ดาวลงไปเพราะผมมีแค่2ดาว งั้นเอาเก็บไว้ก่อน งั้นผมไม่ได้สนใจมากไอ ลีก J ลีกกับอเมริกันลีก2อันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาที่จานหลักของเราครับผมก็จะมีอันนี้นะ เอาจริงๆผมจะบอกว่าอันเนี้ยมีทั้งหมด 10 ตัว เดี๋ยวผมพูดถึงอันนี้ก่อน Legendary เนี่ยครับ อันนี้มันมี 3 ตัวนะ มี 3 ตัวก็คือเราเปิดได้เรื่อยๆจนกว่าจะได้อะเหมือนตอนเราเปิด Iconic Moment นะแต่ว่า เอาตรงๆ 3 ตัวนี้ผมไม่ได้อยากได้เลยนะครับ ทั้งซาบี้ทั้งเป๊ปแล้วก็ทั้งกูตีแต่เดี๋ยวผมจะเปิดนิดหน่อยแล้วกัน สัก10บอลเผื่อว่าจะได้แบบเผื่อจะได้มีตัวมาทำทีมด้วยแล้วถ้าฟลุกได้ก็โอเค ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะผมไม่ได้อยากได้เลยครับ 3 ตัวนี้ครับเป๊ปซาบี้แล้วก็กูตีนะ เพราะว่าไม่ใช่ เป็นตำนานที่ไม่ใช่แบบคนโปรดผมอยู่แล้วโอเค มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเอาอันนี้ก่อนเลยครับ อันนี้เราจะได้แค่ 3 อันนะ ได้แค่ 3 ตัว 3 ใบต้องเรียก 3 อะไรวะ เอาเป็นว่า 3 ตัวแล้วกัน จากทั้งหมด 10 ตัวครับ ก็ไม่ขออะไรมากครับ มึงอย่าซ้ำพอ <laughs> มึงอย่าซ้ำพอ ถ้าถามว่าอยากได้ใครก็แน่นอนบรูโน่ครับ มุลเลอร์ โลกาเตลลี่ แล้วก็เดยองแน่นอน 4 ตัวนี้ที่อยากได้ครับผม อยากได้ 4 ตัวนี้มากๆ โอเค มาเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ ตื่นเต้นว่ะ <laughs> ครั้งแรกเลยนะ เติมเปิดครั้งแรกเลยครับผมนะครับมันเพิ่งมาวันนี้แหละเติมได้เปิดตอนแรกเติมแล้วไม่เฮีย3,700 บาทใช่ไหม12,000 เหรียญผมไม่เข้าโลกเลยครับ โอเคมาลุยเลยครับผม ไป ครั้งแรก ลุย yes let's go เอาวะ วิ่งรอบสนาม ลาลีอะไรนะลีก้าพอ5ดาว เฮ้ย มุลเลอร์ปะ มุลใครอะเอ้ย เดยองครับ เดยอง แฟรงกี้เดยอง โอเค โอ้โหผมชอบฉากเปิดแพ็คมันมากเลยนะ แฟรงกี้เดยองครับ แฟรงกี้เดยอง โอเค โอเค Magic Moment แฟรงกี้เดยอง rate 90 สวยครับ 5 ดาวด้วยตัวนี้ เอ้ยเอ้ยตัว rare ตัว rare แฟรงกี้เดยองครับ สวยสวยสวย โอเค แฟรงกี้เดยองครับ โอ้โห สาย passing ที่แท้ true นะครับ แฟรงกี้เดยอง โอเค เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน ได้อีก 2 ครั้งใช่ไหม ไป ขอโลกากับบูโน่สุไอ้มุลเลอร์หน่อยไป โลกา มุลเลอร์ มุลเลอร์ บูโน่ มา พุ่งรอบสนาม กี่ดาวมาจากลีก้าโปรตุเกสโอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> ลีกานอสครับลีกโปรตุเกสครับใครวะเนี่ย ใครอะโอตตาวิโอครับโอตตาวิโอโอเคข้ามเลยได้ไหมโอตตาวิโอช่างแม่ง โอตตาวิโอครับผม โอเคครับ85โอตตาวิโอแต่ก็ต้องเอามาใช้ก่อนแหละ สุดท้ายแล้วเร็ว บูโน่ โลกาเตลลี่บูโน่ มา หน่อยมาหน่อย ลีกเอิงลีก4ดาวครับ ลีกเอิงใครอ่ะผมจำไม่ได้แล้วดิมิทรีพาเยตเคครับผม ดิมิทรีปาเยตเคลีกเอิงครับผมก็ <laughs> แต่ยังดีนะได้เดยองมาตัวก็ถือว่าโอเคนะครับได้แฟรงกี้มาตัวแฟรงกี้เดยองก็ถือว่าโอเคดิมิทรีพาเยตเคครับผมนะ โอเค มาแล้วแม่งกองกลางหมดเลยนะและไอ้แพ็คนี้ไอ้แพ็ค Legendary ก็กองกลางครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูแพ็ค Legendary หน่อยครับนะก็ตัวก็ตามนี้เลยครับ150ตัวครับเย็ดเค <laughs> มี Legendary 3ตัวจาก150ครับมึงสุ่มกันขี้เปียกผมบอกเลยไป reset อะไรวะ reset ทำไม เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเหรียญผมเหลือเท่าไหร่ทำไมต้อง reset ด้วยโอเคไป yes ลุย มาหน่อย ถ้ามันได้ตำนานมันจะเป็นฉากยังไงวะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ฮะ โอเคอันนี้ลีกโปรตุเกสโอ้โห3ดาวผมข้ามเลยแล้วกันใครอะ เฮ้ยใครอะ เห็นบาซ่าเหรอใครอะโอ้โหมิงเกซ่าไอ้เหี้ย rate 70เว้ยโคตรปกเลย โอ้โห ไป เอาเรื่องดีๆหน่อยโอ้ขอตัวใช้งานหน่อยใช้งานได้ก็ยังดีครับจะเอาไปเตะ เอาอีกแล้วลีกสเปนอีกแล้วเยี่ย4ดาวดีขึ้นมาหน่อยครับ ดีขึ้นมาจากเมื่อกี้หน่อย ทีมอะไรอ่ะ อาคุณน่าเซบีย่าครับผม มากอสคุณน่าครับผม โอเคโอ้โหแม่งเอ้ยชีวิตกู <laughs> ไป สัก10ตัวพอสัก10พอแม่งเติมแพงแล้วเกินภาคนี้ อย่างไร ลีกเอิง3ดาวโอ้โห ทีมอะไรอ่ะปารีสเหรอเบอร์14ใครอ่ะ โหฮวนแบร์นาร์ดครับผม โอ้โหแบร์นาร์ด โอ้โหแต่ละตัว โคตรเกลือ ไป มาหน่อย มา ขอ5ดาวหน่อย ปึ๊บอีกแล้ว ลีกโปรตุเกสเอ้ยลีกสเปนครับ3ดาวโหประตูข้ามเลย ใครอ่ะ โอ้โหเซจิโอเอเรล่าใครอ่ะโอ้โห โคตรเค็ม <laughs> โคตรเค็ม มาหน่อยโอ้โหเค็มว่ะ เค็มจัด อีกแล้วลีกสเปนแม่งมีแต่ลีกสเปนเหรอ3ดาวโอ้โหใครอ่ะโอ้โหใครไม่รู้ครับโอ้โห โอ้โหเอ็มบาบ้าโอ้โห โอ้โห อีก5ลูกไป โอ้โห ซึม มาหน่อย ซุปเปอร์ลีกลีกตุรกีแม่เย็ด3ดาวโอ้โห โอ้โหโรซี่โอ้โหโคตรเกลือเลยว่ะ โคตรเกลือเลยอะ ไป โคตรเกลือ มาแล้ว ลีกสเปน3ดาวโอ้โหโคตรเกลือ ใครอ่ะ โอ้โหซัวเรสไหนอ่ะซัวเรสโคลอมเบียโอ้โห rate 71โคตรเกลือเฮ้ยผมกด reset ทำไมวะ อ๋อไม่ รี แล้วมันเอาเมนู reset มาอยู่ตรงนี้ทำไมวะ3ลูกสุดท้ายครับพอแล้วไอ้เหี้ยโคตรเกลือไอ้สัตว์ โอ้โหลีกอาร์เจนตินาโอ้โห นี่คือมาเปิด10ลูกนี่กะว่าแบบไม่ได้คิดว่าไม่ได้หรอกครับ legend อะแต่คิดว่าน่าจะได้ตัวไปใช้บ้างนี่คือเหี้ยอะไรกับเนี้ย ไป2ลูก คิดว่าแบบเอ้ยได้ตัวไปใช้บ้างอะไรอย่างงี้ ลีกลาลิก้าโอ้โห3ดาวอีกแล้ว โอ้โหประตูโอ้ พอลูกสุดท้ายพอโอ้โคตรเค็มเลยครับเค็มปีเลยอะ โอ้โหลีกสเปนอีกแล้ว เฮ้ย5ดาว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 ประตูเหรอเซเกนวะ เอ้ยเซเกนโอเคโอเคได้ตัวใช้งานแล้ว เซเกนเซเกนครับผมโอเค มาร์กอังเดแต่เซเกนว่ะวู้ โอเคโอเค โอเคไอ้เหี้ยกูต้องดีใจแล้วล่ะได้83มาก็ต้องดีใจแล้วครับ โอเคโอเคพอพอไอ้เหี้ยพอพอพอคุยพอ แม่ง โปกจริงโอเคเดี๋ยวเราไปจัดทีมกันหน่อยดีกว่าครับเดี๋ยวไปเล่นหน่อย เล่นหน่อยดิ ทีมก่อน My Team ไม่ใช่ดิต้องเข้าไปที่ game plan ครับ ส่วนไอ้พวก up level อะไรเดี๋ยวค่อยมาอัพเดี๋ยวรอมีตัวเยอะกว่านี้เดี๋ยวค่อยอัพทีเดียวตอนนี้เล่นไปก่อน game plan เดี๋ยวจัดทีมหน่อยเนี่ยเรายังมี rate 60กว่าอยู่เลยครับ นากาตะอินซากิโหแล้วผมได้กองกลางมาโคตรจะเยอะเลยอ่ะผมบอกเลยครับ ได้กองกลางมาโคตรเยอะเลย Change to CMF CMF ก็ยังดีวะ นากาตะเล่น CMF ได้ครับโอเคมา ไปพอดูได้หน่อยทีมโอเค ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ โอ้โหยังดีนะเยี่ยได้เดยองมาแม่งกูซึมเลยนะเนี่ย มาครับ เข้ามาแล้วอีเวนต์ โอเคไปเลยโอ้โหได้ 2,000 GP เองเหรอโอ้ของแจกโคตรกากเลยครับ 2,000 GP เองเหรอโอ้โหแจกซะเยอะเลยพี่ เดี๋ยว search หาคนก่อนอันนี้เล่นกับคนเมื่อกี้แม่งเล่นกับบอทชิบหาย จะมีคนเล่นไหมเนี่ย โอเคเจอว่ะเจอว่ะ ปิง5 ขีดด้วยกูโดนเขาตบยับแน่ครับ เจอแต่เก่งๆแน่นอนอ่ะโอ้โหทีมโคตรโหดอ่ะ พลังแม่ง 2,000 กว่าเลย โอ้โห โดนยิงเละเป็นขี้แน่กู โอเค เขามีวีเอล่าด้วยว่ะ เขาเปิดได้วีเอล่า ไอ้เหี้ยกูพิมพ์ GG รอเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> กูพิมพ์ GG รอเลยได้ไหมเนี่ย โอเคมา kick off ครับผมโอ้โห
All
ว่าเละแน่เลยว่ะ
grand old lady of the Italian game. And already we're underway here.
กูบอกเลย GG
Expected of him, Jim.
กดอะไรไล่บอลวะ
He likes to be the central attraction, and I'm not referring to a position, Peter.
สวย โอ้โห
He has
ผมว่ามุมกล้องผม แปลกๆว่ะ
numerous roles and loves to be loved by the fans.
สวยครับมิงเกซ่า
De Jong.
ยอง
It's Payet.
สวยนากาตะ
Heung-min.
ไป
Over to the left.
ยังไง เปิดเลยอินซากิโอ้โหตัวเล็กกว่าเยอะเลยว่ะ
Not
โอ้โหแล้วแบ็คผมเติมมาแล้วได้อยู่
there at all. And it's Son Heung-min.
ซอน ให้มา โอ้โหตาวิโอผมจับบอล
Yeah.
Now the counter.
สวยครับวาลัน
Son Heung-min.
โอ้โหเพื่อนไม่ได้วิ่งว่ะ ซอน
So what can they make of this? Long ball out to the right.
ไม่ถึง ถึงนะเบนัดโอ้โหคนเบนัด ได้อยู่ครับเซเกนบอกไม่มีปัญหาโอ้โหมุมกล้องผมโคตรไกลเลยเหี้ย <laughs> อุ้ยป่าโคตรไกลเลยเซเกนสวยครับอินสกี้ ซอนมายาวๆยาวๆปาเยสดีมีที่ ดีมีที่โอ้โหดีมีที่ปาเยสเคโอ้โหหลุดมาขนาดนี้ ดีมีที่ปาเยสเคครับ
Anything wrong.
โอ้โห
By brilliance.
เปิดยังไงวะเนี่ยลูกเตะมุม เปิดแม่งไปก่อนแล้วกัน เปิดมาครับโอ้โหหม่งไม่ถึงโอ้โหแล้วเขาได้เล่นต่อปะเนี่ย วาราน ด้านข้างครับมาอีกที ครอสมาอินสกี้โอ้ชนคานโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหปิโปอินสกี้ โอ้โหลูกนี้สอดสวยครับ คอสสวยเปิดสวยเล่นสวย ไปนากาตะฮิเดโตชิ โอ้โหเปิดโคตรเบาเฮีย ได้อยู่ได้อยู่ทัน อุ้ยได้ทุ่มได้ทุ่ม กลางมาไปครับ เดินก่อน ให้ตรงกลางแฟรงกี้เดยอง เดยอง สวย สวย
This man very much
ให้สิช้าจัง อินสกี้เบิ้ลยังไงซอนโอ้โหจานไม่ฟาวเหรอชิบหาย counter attack ชิบหาย
Now looking to orchestrate a counter.
โอเคได้อยู่ โอเค โอ้เกือบแตก
Juventus are seeing more of the ball, but still aren't carrying much goal threat. Look, movement creates more options.
เปิดอย่างนี้กินนิ่มครับ แม็กแองเดเซเกน สวยครับอินสกี้
Real chance to break.
โอ้โหได้อยู่ไม่ได้เหรอ แม่งมุมกล้องแม่งไกลเกินแม่งไกลซะจนผมไม่รู้ว่าผมได้บอลอยู่หรือเปล่า
And there's his chance to lead the
สวยครับ โอ้โหไม่ผ่านเดยองไม่เป็นไร ได้ขวาวิ่งมาแล้ว ปัดถึงอินสกี้ไหมโอ้โหไม่ถึงจะ intercept
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves. Juventus clearly should have gone for the easier
สวยครับคุณหน้าผมมาเล่นเซนเตอร์จำเป็นซะแล้วไอ้เหี้ย สวยครับไปเย็นแค่เบิ้ลอีกทีนึง กดเน้นๆโอ้โหไม่ได้แล้วลงเรียบร้อยครับ1-0ครับซอนฮึงมิน โอ้โหลูก rebound ลูกนี้ครับ ซอนฮึงมิน โอเคซอนฮึงมินครับลูกนี้โอ้โหจริงๆมันน่าได้ตั้งแต่แรกแล้วยิงไม่เข้าครับ ซอนฮึงมินตามซ้ำได้ครับ โอเค1-0ครับ หุยไอ้เหี้ยอย่าเสียไว้นะมึง สวยครับแบนัด
I think you can hear the approval
เปลี่ยนเซเกตไว้หน่อยไอ้เหี้ยโอ้โห งามไส้ไหมละมึง สวยครับไม่ผ่าน ได้อยู่ พาเยต ได้อยู่อิสกิ ออกซ้ายมาเบิ้ลคืนแล้วเบิ้ลคืนมาแล้วครับมาแล้วครับข้างในมี2คนแล้วเปิดลูกนี้โอ้โหไม่ถึงหัวครับ ตวัดมาได้อยู่ยิงเลยนากาตะโอ้โหติดเซฟโดนเคาน์เตอร์แท็กแล้วกู ชี้หายแล้วช่องนี้สวยด้วย ได้อยู่ได้อยู่วารันเก็บกินนิ่มโอ้โหลูกนี้กินนิ่มครับ โอ้โห งานหยาบคุณย่า สวยครับเดินก่อนโอเคค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น position ฟุตบอลบายโกลา สวยครับ เบิ้ลคืนสวย ตันตันเบิ้ลคืนไปก่อน ฝากมา อินสกี้เบิ้ลขวาสุด ตักงามๆแล้วอินสกี้หลุดลูกนี้ โอ้โหจับไม่ดีอ่ะจับ2-3ทีกว่าจะเล่นบอลได้ครับอินสกี้โอ้โหเสียดายของว่ะ โอ้โหเสียดายของว่ะ เบิ้ลคืนพาเยต คืนหลังก่อนไม่ได้ครับ ตรงกลางคุณนะ วารานฝากโอ้โหจับได้อยู่ได้ยอง เปิดสวยครับ อินสกี้ ช่องนั้นหลุดแล้วเรียบร้อยไหมซอนหนึ่งมิน2-0ครับผม โอ้โหวันทูลูกนี้ตามบอลตามช่องครับผมอาตีซอนหนึ่งมินคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกซื้อนายเข้ามาครับ อาตีซอนครับผมโอ้โหบอลวันทูลูกนี้สวยงามครับ team play ครับ team play โอ้โหสร้างสามเหลี่ยมกันแบบสวยงามครับผม
So that's two now without reply.
ตามหน่อยตามหน่อย สวยครับเดยอง กูเดยองแม่งเก่งว่ะ ตาม ไปเย็ดเปลี่ยนสวยมาแล้วครับโอตาวิโอ โอตาวิโอหยอดไม่ค่อยดีเลยว่ะไม่ดีล้ำหน้าด้วยใช่ไหมโอเค ออฟไซด์ครับอินซากิทำอินซากิออฟไซด์ทำงาน สวยครับเดยอง ฝากอินซากิจริงลูกนี้ได้ไหมได้ไหมเรียบร้อยครับ3-0ครับ ฝาดบอลลูกนี้ฟิลิปโปอินซากิ legend ครับผม ฟิลิปโปอินซากิครับโหผู้รักษาประตูออกมาเล่นบอลอย่างไกล3-0ครับ ฟิลิปโปอินซากิครับผม ลาฟาเอลวาราน ฟิลิปโปอินซากิครับ ครึ่งแรก3ครับสวยงามครับ สวยงามสวยงามมาต่อครึ่งหลังครับผม
What I've just said, there's a spectacular turnaround. Juventus
ได้อยู่แบนัด
taking it up at the break, precisely as they would have dreamt it.
ไปซอนฝากอินสกี้ก่อน ได้อยู่
We're already back underway here.
ให้มาเอ้าจริงๆผมให้ซอนนั้นอะ
Change to either side during the break.
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไรไม่เป็นไร ตันไหม สวยผมอ่านอยู่
Message is clear, none shall pass.
ไปโอตาวิโอ
He's in plenty of space here.
ให้มา นากาตะ
Kaye.
พาเย็ดนี่หว่า โอ้ผมว่ามุมกล้องผมมันไกลไปว่ะ
Manchester United lead again, just. Oh, super tackle.
เดอาทิ้งมา
They were outnumbered and under the cosh.
แบนาร์ดเล่นครับ ไม่ได้ได้อยู่เดียว โอ้โหจาน
That had to be spot on, and it was.
ฟาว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 เล่นเร็วเลยสวยครับ
That looks a foul. Yeah, referee
ฟาวโอเค
going to be pulled back for that one. Oh, he's taken it.
แม่เขายืนขวางอยู่นั้นกูก็ยังจะให้นะ
Sancho
ตามแบ นาร์ด
gets his pass away.
สวยครับอุ้ยได้ปะ สวยสวยได้ เฮ้ยโอ้โหร้านขวางแบบนี้ ได้อยู่นากาตะ ออกปะ
Bernat.
โอ้โหให้ ได้ช่องนั้นแหละซอนเปิดอินสกี้โอ้โหจริงๆน่าจะเปิดเลียดครับ
It's Great football,
ได้ปาดอยู่เมื่อกี้
and save. Well, we were anticipating this. They're very much set up for the counter-attack, and I don't see it changing anytime soon.
โหขึ้น มา 3-2ว่ะ ได้อยู่ครับเดยองหูเดยองแม่งเก่ง ว่ะ ไอ้
Well, it didn't look good for a while, but that was brave defending, and they got away with it.
เดยองแม่งเก่ง ว่ะ
Oh, that's brilliantly defended, though. It looked destined for a goal.
The attendance for this match was 44,804.
It's come through and he's had a quick look inside.
สวยครับ มิงเกซ่า
Juventus needed that.
ให้อินซา กิ
They really needed it.
ยาวไม่ดีแล้วแต่ได้
Well, I think they got off lightly there.
อยู่
The odds were stacked against them.
โอ้ซอน
Oh, he's had it nicked away from him. It's all a little bit desperate, but it's got the job done. You know, it was an intervention that had to be made.
สวยครับ
Serious trouble were in store.
ปากพาเยต พาเยตปากยาวๆไม่ถึงเว้ย ยากไปหน่อย
Gets across to intercept that. And now the breakaway.
เฮียแล้วโอ้โห
Darwin. Lovely ball into space.
สวยวะลาน ได้อยู่ครับ ทิ้งมาโอ้โหไม่ดีเลยว่ะโอตาวิโอแต่โอตาวิโอมีความเร็วไหม มีความช้าครับโอตาวิโอมีความช้าแต่โอตาวิโอโอ้โหพยายามเบียดแย่งมาไม่ได้ครับ
Vieira. Darwin.
สวย
Could have been dangerous, but it came to nothing.
สวยไม่มี ปัญหาเอาเร็วเคาน์เตอร์ซอนวิ่งแล้ว
That he should have come up with something better there. Oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
เฮียแล้ว โอ้ไม่ได้เลยเนี่ย ได้อยู่สวย ทิ้งเลยสวยครับอินสกี้เล่น สวย
Challenge just a bit on the firm side.
ยกเลยโอตาวิโอสวยงามครับดีมิที่พาเยส
Through.
ดีมิที่พาเยส
He's through now, is he?
เอ้าเฮียยิงไม่ทันโดนจิ้มได้เหรอนะ
Well, it didn't look good for a while, but that was brave defending.
สวยครับ
Got away with it. Well, that tackle was immense and
ฝากเลยซอนแล้วซอนเข้าเหลี่ยมนี้แล้วปั่นขวาติดเซฟปาเย็ดไม่ถึงอินสกี้จบได้ อินสกี้อินสกี้โอ้โหอินสกี้หาเหลี่ยมได้อยู่ซอนซอนโอ้โหโดนจิ้ม โอ้โหงานหยาบโดนเคาน์เตอร์อีกแล้วไอ้เหี้ยครึ่งหลังไม่ดีเลยว่ะ
They must stay forward for now. Well, I think he just is concentrating on the shape here, and he wants them to
สวยครับอ่านอยู่
as high as they can and get in the right position to do that collectively.
โอ้โหเฮีย ไม่ดีเลยครับ
Nice interception.
ได้อยู่
Nakata. Juventus finding their passes.
ไม่ล้ำ
Oh, this through ball looks good.
สวย ทิ้งสวยครับยังไงโอตาวิโอ
Now it's Otavio.
โอตาวิโอให้มาดีมีที่พาเยสโอ้โหยิงหรือเคลียร์ถามคำเดียวว่ายิงหรือเคลียร์
Decent finish.
<laughs> ยิงหรือเคลียร์
Payet knew immediately he didn't catch that to his liking, and his face was a
โอตาวิโอครับ ยิงหรือเคลียร์
tincture of dissatisfaction. Played out to the right.
สวยเดยองโหเดยองแม่งเก่งมากเลยว่ะแม่งดักอยู่ตลอดเลยครับเบิ้ลสวยอินสกี้หยุดวิ่งพอดีอ่ะโหน่าจะซอยไปต่ออีกหน่อยว่ะ จริงๆเห็นช่องขนาดนี้น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับอินสกี้ ช่องมันเบลเลอร์เลยครับ
Juventus have turned up with a
ดูดิ เฮียเดยองเก่งมากผมบอกเลย
huge defence.
<laughs> โคตรแบก สวยครับนากาตะ
Forward, and he's found the run.
โอ้โหเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับปิโป้อิซากิครับประตูที่4ครับ
And far away!
เรียบร้อยครับ
No catching them now!
ปิโป้อิซากิแมน <laughs> แล้วใส่เสื้อแมนยูด้วยโดนไป4ลูกคุ้นๆเลย
Well, look, he moves and manufactures in unique fashion. This guy is sheer class.
สวยครับวาลัน
And yes, it's him again. Things looking so easy, almost too easy here.
ถึงไหมสวยครับ เคลียร์เลยเซเกนสวย โอเคครับจบเกมไปด้วย4หูเดอะแบกอ่ะผมบอกเลยว่าเดยองนี่แม่งเดอะแบกครับ
Exactly what they craved.
แฟรงกี้เดยองนี่แม่งเดอะแบกครับแม่
Well, it's crystal clear that there was a solid game plan in place for what was a very high-pressure game.
รู้สึกคุ้ม ค่าที่เปิด ได้ <laughs> โคตรแบกไอ้เหี้ยโคตรเก่ง
I think it shows great maturity on the part of the players,
แฟรงกี้เดยอง ใครได้ man of the match อ่ะอินซา กี้เหรอ
it was, for me,
วิแต่เดยองก็เล่น
well deserved and well earned.
ดีนะได้ 7.0 ครับอินซากี้กับซอนมันยิงคนละ2ลูกไงเลยได้ 7.5 แต่ถ้าไม่นับแบบไม่นับว่ามีประตูยิงอ่ะ เดยองเล่นดีสุดเลยครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันยังไง ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมนะจะได้ทำ eFootball ออกมาเรื่อยๆนะครับผมนะไม่ขอมากนะครับผมกดคนละ1 sub แต่แกกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยครับกดคนละไลค์ครับ โอเคอีเวนต์เคลียร์แล้วได้ละ 2,000 แต้มครับโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวมาเปิดบอลอีกแน่นอนครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม